ขวางแล้วคืนคืนด้วยแข้ง เอาละครับขยับไปทีหนึ่งวางขวา เพชรเรนูเอาโดนซ้ายดิแหมช้าเมื่อไหร่โดนทันทีเลยครับเอาศรีวิชัยปรับเกมมาเป็นฝ่ายรุกบ้างวงในเฮ้ย เร่งขึ้นมาแทงเข่าซ้าย เอาละครับเสปีขึ้นมาครับ แหมเอาละครับเพชรเรนูก็ยังเสียบตีด้วยซ้ายกรรมการพงพัฒน์แยก
อ่ะสนุกแล้วนะครับ กรรมการไม่ต้องบ่นพึมพำพึมพำครับรู้หน้าที่ครับครึ่งทาง นครพนมนครศรีธรรมราชมาเลยครับ เริ่มจะสนุกเริ่มจะถี่ขึ้นอาวุธ ไปตามจังหวะเสียงเชียร์ด้วยครับมาปีกองก็เร่งรบ บรรยากาศก็เสียงเชียร์แน่นๆมันสนุกครับแบบนี้ เขาเรียกว่าครบองค์ประชุมแล้วคุณเบกกี้หมัดเท้าเข้าศอก
มาเกมปะทะตรงนี้นะครับโอ้โห ดอกหนึ่งของเพชรเรนูนะครับ มาแบบดอกใหญ่ๆทั้งนั้น อ่ะเหลี่ยมลวดลายของศรีวิชัยครับ จังหวะเดินครับโดนครับหมัดซ้ายเตะซ้ายทีครับเอ้าเร่งตอนนี้ศรีวิชัยเต็มเกมลุกครับทีมงานในหัวดอนสั่งโบกเลยลุย ดันเข้าไปครับดันเข้าไปอาวุธเป็นรองหน่อยเตะขวาแล้วครับอาศัยร่างกายสด อาศัยร่างกาย
เอาละครับอาศัยแรงปะทะขยับมา ฟัน แหมสอบุญมิตรเขาก็ทำมวยแข็งอยู่แล้วนะครับเอาละครับเรื่องการฟิตซ้อมการันตีได้ครับสู้แน่ๆครับเอาสู้ได้เมื่อใดอีกเรื่องหนึ่งดันเสียบมาเสียบคืน
อ่า อ่ะ ขอให้สู้เท่านั้นครับขอให้สู้ครับเออแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกม ทุกคนต้องมีสปิริตครับ นักมวยกรรมการเซียนมวยกองเชียร์ว่าไปเสียบเข้าไปเออ สนุกเหลือเกินนะครับคู่นี้เอาแล้วครับ ว่าไปตามจังหวะเสียงเพลงครับ ปีกองรัวเข่าก็เชิดเสียบไปเรื่อยเออมันต้องอย่างนี้อย่ายอมกัน กีฬามวยไทย จบแล้วเป็นเพื่อนกันครับแม่ เสียดายช่วงนี้หน้าเวทีราชดำเนินน้ำบัวบกไม่มีใช่แล้วคุณเบกกี้
มาแต่ใส่กันแบบไม่ยั้งเลยครับศรีวิชัยนี่กันบูแบบสู้เต็มพิกัดเลยทีเดียวดูครับแรงปะทะครับเพชรเรนูมาแบบใหญ่ๆนะครับลำใหญ่ๆตีเข่าขวาตีเข่าขวาไปจริง
เออ
ศรีวิชัยครับเสียบครับเอ้าโอ้ยฟันศอกขวาแม่ถ้าโดนมีอาการหน่อยนี่เป็นเรื่องเลย
โอ้ย อ้าวอ้าว อ้าว
เอาเร่งแล้วครับศรีวิชัยเบียดเข้าไป ขวาไปทีหนึ่งขึ้นเข่าขวาครับ
เจอแบบนี้เข้าไปคุณเป็กกี้หายไข้เลยนะครับ เอาแล้วครับว่ากันต่อวงนอกแข้ง วงในแดงเสียบ ลากมาตี อ้าวตัวใหญ่ยกแล้วเห็นจริงหรือเปล่าตัวเล็กต้องขย่งหน่อยหนีไม่ออกต้องสู้ได้เอาโดนซอยอีก ลากมาต่างคนต่างเสียบเสียบเอาเสียบเสียบซับเอาคุณพิเชษ
เอาโดนต่อโดนทีต่อที เอาละครับแม่เสียบแรงครับ เสียบหนักเสียบแรงครับอยู่ที่เพชรเรนู ต้องคืนบ้างครับศรีวิชัยต้องหาจุดเปลี่ยนเกม ศอกมีไหมแข้งได้ไม่ได้ด้านแทง โอ้แต่ว่าเพชรเรนูนี่กดดันเลยครับ กระเสียบดูครับ โอ้โหมีลูกสกูถอยหลังด้วยตี โดนต่อโดนทีต่อทีเป็นไงคุณเบกกี้
มาดอกต่อดอกนะครับลำโตๆทั้งนั้นนะครับโอ้โหตีเข่าขวานะครับ
เอ อ นานๆจะเห็นสักทีหนึ่ง
อ่ากติกาใหม่นี่เชือกเส้นที่สี่จะห่างจากพื้นเมตรห้าสิบนะคุณพิเชษอ่าเขาแก้ปัญหาเรื่องการหนีบการรั้ง
อ่า
อ่า ศึกษาไปด้วยดูมวยไปด้วย ต้องท่องแท้ครับอ่า
ตัวเล็กตีตัวใหญ่แล้วไม่เห็นครับ
อ่าใช่
นะตัวเล็กกว่านะครับน้ำเงินทำแล้วไม่เห็นนะครับต้องมีหมัดศอกเสริมมา
อ่าอ่าต้องมา
เอา
เอาเอา
ทุกอย่างมาทุก
เอามีจุก
เร็ว
อย่างแล้ว
มีจุก
มา
มีจุก
เอา
เอาเสียบ
มา
มาเสียบโอ้ย
ตี
มาจังหวะศรีวิชัยเสียบ
ตี ศอกโอ้ยโดนอ้าวศอกมา มาตามคำเรียกร้องโอ้โหแต่ว่าจังหวะโต้เพชรเลยทางด้านของเพชรเรนูนี่ก็แม่ลำหนักๆเลยนะครับ
อ่ะก็ต้องโต้ด้วยนะครับ
คือทีมงานไม่ถอยนะถือว่าอ่าเขา
อ่าอ่าอย่ารับนะอย่ารับนะมวยนี่ไม่แน่นะเออ
เพชรดูก็เดินเลย
ไปรับนี่หมัดสองหมัดมึงงงเสียอาการสุดได้นะครับ
โอ้โห
อย่างน้อยก็ยังโต้อยู่บ้างนะครับ
จีรศิลป์ศิระรัศกุลนะครับ ชูมือให้ นักมวยทางฝ่ายมุมแดงครับเพชรเรนูเกียรติทองยศเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ